วันนี้เนี่ยเป็นการพิจารณาครั้งที่7นะครับของกรรมาธิการ ซึ่ง6 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันใช้เวลาคุยเยอะมากนะครับในเรื่องของหลักการในการแก้ไข ตัวพรบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเพราะว่าเรามีโจทย์สำคัญหลายโจทย์ที่จะต้อง พูดคุยกันให้ละเอียดก่อนที่จะลงลึกในรายมาตราอย่างเช่นในส่วนของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องมาใช้เวลาในการพิจารณากันค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เรามาถึงใน การพิจารณาในมาตรา 256/1 นะครับซึ่งมันจะเป็นหลักการในเรื่องขององค์ประกอบของ องค์กรที่มาจัดทำรัฐธรรมนูญว่าจะมีองค์ประกอบหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราก็มีการพูดคุยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการลงมตินะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่วันนี้เราไม่สามารถลงมติในมาตรานี้ได้เพราะว่า กรรมาธิการที่มาร่วมประชุมเนี่ยไม่ครบองค์ประชุมนะครับก็ทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าต่อในมาตรานี้ได้เพราะว่าจริงๆมาตรานี้เป็นมาตราสำคัญนะครับที่ถ้าเรามีฉันทามติร่วมกันในกรรมาธิการได้เนี่ยมันจะทำให้การพูดคุยในรายมาตราถัดไปเนี่ย เป็นไปได้ ด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็อาจจะเรียนทาง พี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนที่กำลังติดตามนะครับความคืบหน้าในการแก้ไข ตัวร่างพิจารณา ตัวการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่นะครับว่าเราก็กำลังพยายามเร่งอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะพยายาม ทำให้กระบวนการสิ้นสุดนะครับในกรอบเวลาเดิมที่เราตั้งเอาไว้แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยก็อาจจะเกิดอุปสรรคในแง่ขององค์ประชุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็เลื่อนการลงมตินะครับครั้งนี้ไปในวันพุธหน้าที่จะเป็นการประชุมครั้งต่อไปแล้วก็จะเป็นวาระแรก ในการที่เราจะ เริ่มต้นในการประชุมเลยคือเราจะมีการลงมติเลยนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าการพิจารณาครั้งนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับซึ่งผมเองก็อาจจะต้องในฐานะอันนี้ในฐานะส่วนตัวนะครับก็อาจจะขอเรียกร้องไปยังท่านกรรมาธิการทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ร่วมใน กรรมาธิการชุดนี้นะครับท่านมีภารกิจสำคัญนะครับท่านเสนอตัวมาเพื่ออยู่ในกรรมาธิการชุดนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากขอเรียกร้องให้พวกท่านนะครับได้เข้าร่วมประชุมพิจารณาร่วมกันหาฉันทามติของกรรมาธิการนะครับเพื่อให้การผลักดันการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับในกรอบเวลาที่กำหนดนะครับ
ท่านกรรมาธิการทุกท่านมีความเห็นพ้องต้องกันที่จะผลักดันร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จทันเวลาโดยเฉพาะการที่รัฐบาลตั้งใจจะยุบสภาในวันที่ 31 มกราคมปีหน้า ฉะนั้นสิ่งที่กรรมาธิการเห็นพ้องต้องกันเนี่ยคือเรื่องระยะเวลาว่าจะต้องเสร็จก่อนถึงขนาดวางแผนใน2รูปแบบว่าถ้ากรณีทำงานได้เร็วขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการเสนอให้มีการประชุมสภาสมัยวิสามัญซึ่งคาดว่าจะอยู่ในช่วงกลางเดือนนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถดำเนินการได้ทัน เราตามใช้เวลาตามปกติ ในสมัยประชุมสามัญที่จะถึงนี้ในวันที่ 12 ธันวาคม ระยะเวลาในการลงมติไม่ว่าจะเว้น 15 วันก็ยังทันไปถึงต้นมกราคม ฉะนั้นก็เป็นการสื่อสารข้อมูลทางตรงว่าเป็นไปตามกำหนด ในประเด็นที่2นะครับรูปแบบการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเรามีการเห็นพ้องต้องกันที่จะมีคณะทำงานก่อนที่จะเอาประเด็นต่างๆเข้ามาหารือหรือมาแสดงอภิปรายในที่ประชุม ซึ่งคณะทำงานประกอบไปด้วยทั้งกรรมาธิการในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ผลงานของคณะทำงานก็มีความก้าวหน้า โดยเฉพาะข้อที่จะต้องลงมติวันนี้เนี่ยมีออก2ทาง ทางที่1ก็เป็นไปตามร่างหลักที่รัฐสภาอนุมัติ คือเป็นร่างของท่านสสพลิต ในส่วนทางที่2คือแนวทาง สร้างสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นของสมาชิกที่มาจากซีกของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นเนี่ย การเลือกทางใดทางหนึ่งก็อยู่ในกรอบตั้งแต่แรกที่เราตกลงกัน เพียงแต่ว่าสถานการณ์ของการลงคะแนนไม่ได้ในวันนี้เนี่ยมีที่มาจากสภาพแวดล้อมของการทำงาน ไม่ว่าจะมีบางท่านลาไปต่างประเทศ บางท่านก็ลาด้วยติดภารกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ฉะนั้นขออนุญาตสื่อสารว่าการประชุมครั้งที่ 7 วันนี้เนี่ยยังอยู่ในกระบวนการ ในวันพุธหน้า ก็จะมีการลงมติต่อเนื่องจากวันนี้ เพียงแต่วันนี้เราไม่สามารถประชุมถึง 15 นาฬิกาของวันนี้ได้ เพราะว่าภารกิจสำคัญต่างๆ ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่า ประเด็นที่มันแหลมคมของเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่มีใครไม่อยากจะลงมติ หรือมีใครเอามาเล่นเกมการเมือง สภาพแวดล้อมในระหว่างที่กรรมาธิการประชุมเนี่ยเราพยายามให้การออกแบบรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความสุขุม และเต็มไปด้วยความเข้าใจ
ในวันนี้เรายังไม่ได้สามารถหาข้อสรุปเป็นมติได้ แต่ฝากทุกท่านติดตามการประชุมในครั้งต่อไปวันพุธหน้านะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีข้อสรุปแน่นอนว่าจะออกมาในรูปแบบไหน พวกเราเข้าใจและรับทราบจากทุกท่านค่ะว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พี่น้องประชาชนจับตามอง เรารับทราบถึงความ คาดหวังที่พี่น้องประชาชนมีต่อพวกเราดี และเราจำเป็นที่จะต้องแถลงข่าวในวันนี้ เพื่อบอกกับทุกคนว่าเราจะทำให้เสร็จทันเวลา แล้วก็บนพื้นฐานของการที่หาฉันทามติร่วมกันทั้งหมดของทุกภาคส่วนที่เข้ามานั่งทำงานด้วยกันในคณะกรรมาธิการชุดนี้ค่ะ